चिंचपोकळीच्या चिंतामणीचा.
สวัสดีครับผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสท์ ทิณกรจุลจาปีดีนะครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องน้ำแกง <laughs> วันนี้มาอัปเดตนะครับในการหล่อหนูมุสิกะมหาเศรษฐีนั่นเองนะครับซึ่งหนูนี้เราจะทำการหล่อ2ตัวด้วยกันนะครับ1ตัวแรกนะครับเราจะนำไปถวายองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีขนาดความสูง169เซนติเมตรนะครับซึ่งเป็นองค์ประธานของอุทยานพระพิฆเนศมหาเศรษฐีจังหวัดชัยภูมินะครับและอีกหนึ่งตัวที่เราจะทำการหล่อก็จะนำไปมอบให้องค์พระพิฆเนศทันใจนะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับและจะมีการทำพิธีบวงสรวงนะครับองค์พระพิฆเนศทันใจในโอกาสครบรอบ 12 ปีในวันที่ 23 ธันวาคมแล้วก็ถวายหนูไปด้วยเลยนะครับซึ่ง น้องน้ำแกงตอนนี้กำลังโดดดิ้นนะฮะ <laughs> ซึ่งหนู2ตัวนี้นะครับเป็นหนูที่ผมได้ทำการออกแบบเองนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์เฉพาะของทางพิฆเนศวรเทวาลัยด้วยนั่นเองครับ แล้วนี่ก็เป็นหมวกนะครับไม่ใช่นะ แถม <laughs> เป็นหม้อกะลัสนะครับซึ่งเราจะเพิ่มเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้สำหรับคนที่อยากจะร่วมทำบุญเวลาคนมาไหว้องค์พระพิฆเนศเนี่ยก็สามารถหยอดที่หม้อกะลัสหม้อกะลัสก็มีความหมายที่ดีคือหม้อแห่งความอุดมสมบูรณ์หม้อแห่งเงินทองนะครับนี่ก็เป็นรูปแบบหม้อนะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนอีกนิดนึงนะครับ
हर्षाची इच्छा पूर्ण झाली, भक्ताच्या गालावरी फुलली पुन्हा लाली.
และนี่ก็เป็นรูปแบบนะครับของหนูมุสิกะนะครับซึ่งเราจะทำการหล่อนะครับในวันที่ 7 ธันวาคมนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตสำหรับใครนะครับที่อยากร่วมบุญก็สามารถติดต่อได้นะครับทางเพจของทางอุทยานพระพิฆเนศรวมไปถึงเพจส่วนตัวของผมด้วยนะครับวันนี้ผมกับน้ำแกงไปก่อนแล้วนะครับกันไปดีป๊ะปะโมริยาบ๊ายบาย สวัสดีครับ
1920 या साली टिळकांनी प्रेरणा दिली. थोर वंदन कर्तृत्वाला ही धुरा ज्याने पेरली.